안녕하세요 New Year นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมและในคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะของปี 2025 นะครับผมซึ่งตรงกับปีนักกษัตริย์งูเล็ก หรือที่เราเรียกกันว่าปีมะเสงนะครับผมทาง GM เขาก็เลยจัดให้นะครับผมจี้แรกของปีเนาะเป็นจี้งูนะครับผมซึ่งมีมาทั้งหมด 2 ตัว 2 สี ใครกลัวงูก็ระวังไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าความสามารถน้องน่ากลัวมาก ตัวแรกนะครับผมที่เป็นสีชมพูเนาะมีชื่อว่าน้อง ไวเปอร์ Super Shield นะครับผม Hyper Shield ต่างหากเราความสามารถก็คือสามารถชาร์จ Super Shield นะครับผม 55%เมื่อเริ่มต้นทอยลูกเต๋าเนาะสามารถชาร์จได้สูงสุด 3 ขั้นนะครับผมบวก 10%เมื่อไม่แสดงผล เมื่อศัตรูนะครับผมตกมายังตัวเราเนาะมีโอกาส 60%นะครับผมที่จะ burn marble ของศัตรูให้เหลือ0ไปเลยนะครับผมแล้วก็ความสามารถสุดท้ายเนาะก็คือเมื่อศัตรูตกมายังตัวเรานะครับผมมีโอกาส 60%ที่จะขโมยการ์ดดวงของศัตรูก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูตกมายังตัวเราตายแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่บน skyland ของเราเนาะ อีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็นงูเวนอมนะครับผมโอ้ยสองตัวนี้เป็นงูพิษหมดเลยอ่ะน่ากลัวมาก แต่สีไม่น่ากลัวเลยนะเบลช่ำนะครับผมความสามารถของน้องคนนี้ก็คือ ก็สร้าง super shield 3ขั้นเหมือนเดิมนะครับผมเมื่อทอยลูกเต๋าเนาะบวก 10%เมื่อไม่แสดงผล แล้วก็ burn marble เหมือนเดิมนะครับผมเมื่อศัตรูตกมาอย่างตัวเราเนาะ 60% burn marble ให้เหลือ0อย่างสุดท้ายที่แตกต่างกันนะครับผมก็คือเมื่อศัตรูนะครับผมทำการอัญเชิญเราเนาะก็จะยกเลิกการอัญเชิญของศัตรูไปเลยนะครับผม 65%น่ารักเนาะ น่ารักมากเลยอ่ะดูไม่มีพิษมีภัยนะครับผมแต่งูเวนอมกับไวเปอร์มันพิษร้ายแรงนี่ใช่ไหม ใช่วิธีการหานะครับผมเราสามารถหาได้แบบยากนิดหน่อยนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องเปิดแพ็คของมันเท่านั้น <laughs> แพ็คของมันนะครับผมเพื่อเอาผ้าพันคอนะครับผม8อันมาแลกเป็นงู 1-3 ตัวนะครับผม ถ้าไม่หัวมันดูโลนๆมา ไม่ใส่หน่อยอ่ะโอ้ยเพราะว่าตรงนี้ไงน่ารักไหมอันนี้ก็มันจะเป็นเหมือนกล่องเนาะแต่กล่องมาในรูปแบบของงูที่มีมือถืออะไรก็ไม่รู้แต่ใส่หมวกน่ารักเนาะ ก็ว่าแหละเนาะคนนี้ดูหัวโลนๆเพราะว่าหมวกอยู่ในน้องคนนี้ไงล่ะ <laughs> ไม่เหมือนงูเลยอะเหมือนกับ จิ้งเหลน <laughs> โอเคกลับมานะครับผมวิธีการหาเนาะหาน้องงูนะครับผม S8 ตัวแล้วเอามาแลกจี้ที่เราต้องการไปได้เลยจี้ใหม่ก็มี2จี้นะครับผมส่วนจี้เก่าๆก็ลดมาเนาะเหลือ7นะครับผม ก็คือเป็นยุคแรกของจี้ Hyper Shield นะ ก็อยากได้ฮะ9เลยเหรอ อ๋อ9นี่คือมีทักษะของตัวละครประจำเดือนนะครับผมแฮแท้ก็ create พื้นที่ปรโลกเนาะ จบเพียงเท่านี้สำหรับอีเวนต์วันนี้ ดีนะนี่ไม่มีอะไรมากคือไม่ต้องพูดมากนะผมเจ็บคอ ในนี้ก็ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็มีอะไรนะครับผมอีเวนต์การเล่นทั่วไป ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรก็อีเวนต์การเล่นทั่วไป ใครปิดแล้วก็อย่าลืมเล่นน้องเพื่อเอากรอบด้วยนะครับผมลูกก็เล่นครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ ปีมะเสงมะเสงนี่ใจดีกับลุงจริงๆเลยนะครับผม แต่จะใจดีกับทุกคนไหมนั้นก็โปรดรับชมตอนต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันปีใหม่นี้นะครับผม ขอให้โชคดีกว่าปีที่แล้วก็แล้วกันเนาะ สาธุ เพียง